ขั้นตอนในการซื้ออสังหาริมทรัพย์ที่ญี่ปุ่นมีอะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะ หนึ่ง พาชมสถานที่จริง โดยที่ทางลูกค้านะคะ สามารถให้ทาง staff ของ LandHousing เนี่ยพาไปชมสถานที่จริงที่ญี่ปุ่นได้เลย หรือถ้าหากว่าใครไม่สะดวกจะดูออนไลน์ผ่านทางวิดีโอคอลก็ได้เช่นกันค่ะ สอง ยื่นใบจอง ถ้าหากว่าสนใจในอสังหาริมทรัพย์นั้นๆแล้วค่ะ สามารถยื่นใบจองได้เลย โดยปกตินะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันค่ะ สาม ทำสัญญา หลังจากการยื่นใบจองเสร็จสิ้นแล้วนะคะ จะเป็นการทำสัญญา ซึ่งโดยปกตินะคะ จะใช้ระยะเวลาประมาณ สองถึงสี่ สัปดาห์ด้วยกันค่ะ สี่ การชำระเงินและส่งมอบอสังหาริมทรัพย์ หลังจากที่ทำสัญญาเสร็จนะคะ จะเป็นการชำระเงินงวดสุดท้ายทั้งหมด และสามารถส่งมอบอสังหาริมทรัพย์ให้แก่ลูกค้าได้เลยค่ะ และ ห้า ข้อสุดท้ายนะคะ จะเป็นการเข้าอยู่หรือว่าเริ่มใช้อสังหาริมทรัพย์นั้นๆ ในกรณีที่ซื้อเพื่อเข้าอยู่เองก็สามารถเข้าอยู่ได้เลย แต่ว่าในกรณีที่ซื้อไปเพื่อการลงทุนนะคะ ก็สามารถปล่อยเช่าได้เลยเช่นกันค่ะ และครั้งหน้า LandHousing จะมีทริคอะไร รอติดตามชมนะคะ